สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับจาง Singha ราชาฤกษ์ครับเลิกงานงามดีเรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้ครับกับ Singha พาชิมนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ย่านเมืองทองธานีครับผมร้านนี้ครับชื่อว่าร้าน Fabio Steak House นะครับผมจะอยู่ช่วงหมู่บ้านการบินไทยนะครับผมก็เข้ามาไม่ลึกนะครับส่วนบรรยากาศนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ค่อนข้าง อบอุ่นนะครับแล้วก็แต่งสไตล์ italian นะครับแล้วก็ดูมีความเป็นยุโรป ที่ได้ยินเรื่องลือกันเลยนะครับผมสำหรับร้าน Fabio Steak House ที่นี่นะครับก็คือเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณหน่อยนะครับแล้วก็คุณหน่อยเนี่ยแกเป็นคนชอบอาหารอิตาเลียนนะครับสไตล์ italian แล้วก็ แกเนี่ยมีสูตรเด็ดนะครับก็คือให้ แกจะพยายามปรับปรับเพื่อให้คนไทยทานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ให้เลี่ยนจนเกินไปนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีการนวดแป้งทำแป้งเองตีแป้งเองด้วยนะครับแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมเองก็ยังไม่ทราบว่ามันเด็ดสมคำล่ำลือจริงๆหรือเปล่าตรงกับสโลแกนของที่ร้านหรือเปล่านะครับว่าอาหารสไตล์ italian ของที่นี่เนี่ยไม่เลี่ยนเหมือนกับชื่อนะครับผมผมก็อยากจะทราบเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราลองไปชิมกันดูครับผม สปาเกตตี้พาม่าซอสทรัฟเฟิลนะครับผมก็ถือว่า ผมว่ารสชาติมันดูแบบเฮ้ยคนไทยกินได้จริงๆคือปกติอาหาร italian นะครับที่ผมเคยทานเนี่ย มันจะเลี่ยนเลยนะคือโดยเฉพาะสปาเกตตี้อะไรเงี้ยราดพวกชีสพวกอะไรมาเยอะเนี่ย ผมพูดเลยแม่งเลี่ยนมากแล้วก็จะทานได้ไม่เยอะแต่ผมต้องลองเพิ่มเติมครับ คือพูดเลยว่าเด็ดจริง อ่า คำโตๆกันไปเลยนะครับผม แป้งมีความหอมหอมกลิ่นเครื่องเทศนะครับผมแล้วก็ตัวแฮมเนี่ยสไลด์มานะครับเนื้อบางเฉียบเลยแล้วก็แบบว่า มีความนุ่มหอมนะครับแล้วก็อร่อยนะอร่อยเลยล่ะ อ่าครับผมคุณผู้ชม แน่นๆกันไปเลยครับผมต้องทานคู่กับ เบคอนนะครับผมชิ้นชิ้นโตๆนะครับคือเป็นแฮมนะครับ เป็นแฮมนะครับแล้วก็ ซัดคู่กับสปาเกตตี้คำโตๆอย่างนี้เลยนะครับผมดูนะครับ มันมันดูกลมกล่อมดีมันมันมันไม่ได้จืดไปเลยไม่ได้เลี่ยนไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ออกหวานหรืออะไรมันออกเค็มเค็มบะแลมบะแลมนะครับแล้วก็ออกนัวๆหน่อย ซุปข้นกระเทียมนะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นุ่มเลยครับนุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็ซุปแบบ คือซุปมันหอมอะ คือกินแล้วมันไม่เลี่ยนจริงๆไอ้ผมยอมรับปกติอะซุปพวกเนี้ยโคตรเลี่ยนเลยนะ นะ อืมอาหารทานเล่น เหมาะครับใครที่ชอบกินอะไรพวกเนี้ยขนมปังกระเทียมเขาอะมันมีกลิ่นไหม้เบาๆนะครับรสชาติไม่ได้เค็มเกินไม่ได้หวานไปแล้วก็ มีความเป็นขนมปังฝรั่งอะ อันนี้คือขนมปังกรอบนะครับซึ่งบ้านเราก็อาจจะเป็น แบบเหมือน snack นะครับเหมือนขนมปังกินเล่นอะ เอาไปจิ้มได้ครับจิ้มจิ้มจิ้ม อือหือ อ่าครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามากันแล้วครับพิซซ่าพาร์มาแฮมนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองมาชิมกันเลยแล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไง อืม เฮ้ยผมว่าแม่งดีเลยอะ เนื้อแป้งโคตรดีครับ มันกรอบหอมนุ่มกินไปแล้วรู้สึกว่า มันแทบจะละลายในปากเลยนะ ผมก็ พูดไม่ถูกอ่ะผมว่าเพื่อนๆต้องลองเอง คือเนื้อมันแทบจะละลายในปากอะแฮมอะครับแฮมอะนึกออกปะไม่ใช่แฮมตามตลาดนัดนะ เฮ้ยอันนี้ผมชอบ ผมชอบพิซซ่าของที่นี่มากเลยผมว่าพิซซ่าเขาแบบ คือเต็งอะ มาเต็งมาเต็งอร่อยอร่อยจริงครับแป้งโคตรดีเลย ความหอมของแป้งพิซซ่ามันดีอะ ความหอมของชีสนะมันไม่เลี่ยนจนเกินไปไม่รู้ว่าทำยังไงนะผมว่ามันดีอ่ะดีมากเลย อร่อยจริง ไม่เสียแรงครับบ้านผมอยู่ฝั่งธนนะเพื่อนๆขับรถมาไกลนะครับ ไม่ผิดหวังดีกว่าอืม ขับรถมาไกลแต่ไม่ผิดหวังนะครับ สุดยอดเพื่อนๆต้องเพื่อนๆต้องมาลองอ่ะผมพูดเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆถ้าเกิดแวะมาย่านเมืองทองนะ มาแวะร้านเนี้ย Fabio Steak House ผมว่าไม่ผิดหวังจริง มีอีกหลายๆเมนูนะครับที่ที่ผมไม่ได้สั่งนะครับ คือเอาแค่นี้แค่ตัวเองทานเล่นๆขำๆนะครับผมไม่ได้แบบกินจุกอะไรมากมายผมเป็นคนกินกินอร่อยมากกว่าคราวหน้าครับแบบเราจะพาไปกินอะไรกันที่ไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ฝากร้านนี้ด้วยครับ Fabio Steak House สุดยอดครับผมสวัสดีครับ